ดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ๊ะมื้อนี้มาดามเฒ่ากะสิมาแกะของฝากจ้า เป็นคัพเค้กอ่าพี่คนไทยที่ว่าอยู่เมืองถัดไปนี่เพิ่นฝากมาให้นะจ๊ะ มาเบิ่งกันว่าจะน่ากินขนาดใด Coconut cupcake มื้อนี้ก็มาในมาดหัวหยุ่งหัวยองแล้วจ้ะเพราะว่าทำงานแต่หกโมงเช้าจ้ะลืมหวีผมพร้อมฟ้าวคักอ้ายหัวงอกของฉันไม่นะฉันยังไม่ไม่ไม่ มาเบิ่งกันเลยจ้า กรรไกรมา ห่อดีหลายเนาะ อันนี้ก็มาจากพี่อ้อมนะจ๊ะพี่อ้อมอยู่เมืองฮอสครีกนะคะห่างไปจากนี้ประมาณอ่าเกือบสองชั่วโมงจ้ะ ดีใจหลายเอ้ยฝากมาให้เนาะ อันนี้อันนี้คือ อันสามีมาดามเฒ่าสิเอิ้นว่าอายีและจ้ะแต่ว่าพี่คนไทยก็คือว่าจะเอิ้นว่าเปิ้ลจ้ะมาดามเฒ่าซื้อเปิ้ลหรือว่าอายีอาโยราอายีคัพเค้กจ้ะคัพเค้ก coconut cupcake จ้า ของโปรดมาดามเฒ่าได้จ้ะจะเป็นอ่า เค้กบักพร้าวอันใดก็ได้ที่เกี่ยวกับบักพร้าวเนาะมักเนาะ แกะมา แกะ ห่อดีจ้าห่อดี มาดามเฒ่าเป็นคนที่แบบรักสุขภาพรักษาหุ่นเนาะจ้าก็จะแบบจะมากินแต่ของหวานแน่แบบนี้แหละ <laughs> ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงตื่นเถิดทุกคนมากินคัพเค้กกับมาดามเฒ่า แทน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  แทนแทนแทน Open here <laughs> มีมีเขียนบอกนะพระเจ้าว่า Open here ย่านอันสงสัยพี่สาวพันย่านหนาหนาเค้กมุนเนาะ เขียนบอกพร้อม Open here Open here Open this side อย่าบอกนะว่าอันนี้ใบหวยจ้างวดต่อไปอย่าว่าตัวนี้เด้อ แกะแกะแกะอย่างละเมียดละไมนะจ๊ะมาดามเถาจะเป็นคนที่อ่อนโยนไม่ค่อยเป็นนะจ๊ะแต่รอมจ้า ทางไหนเอ่ยทางไหนเอ่ยทางไหนโอ้ว้าว มันสไลด์ได้ด้วยนะคะสไลด์สไลด์สไลด์ จะแซ่บคักไรจ้าจะแซ่บคักจะแซ่บคัก คัพเค้กนะจ๊ะออกมาขนาดเดินทางประมาณสองชั่วโมงนะจ๊ะหน้าตาก็ยังสวยงามและน่ากินมากจ้า คัพเค้กกับมาดามเฒ่าอันไหนน่ากินกว่ากันคะ คัพเค้กแน่นอน อุ้ย นี่แหละ น้ำลายไหลอยากนี่แหละเนาะจ้าคนเพิ่นที่เพิ่นมีอ่ะพรสวรรค์และพรแสวงในทางด้านการทำเอียงสวยงามมันก็สิออกมางามๆสิ สำหรับมาดามเฒ่าบ่บ่สามารถเฮ็ดอีหยังที่แบบ อ่าละเมียดละไมงามๆแบบนี้ได้คือคือผู้หญิงนะจ๊ะสามีมาดามเฒ่าก็บอกว่า เธอเป็นคนบ่อ่อนโยนบ่อีหยังเลย วันนี้ก็ ลองชิมลองชิม อืม อืม แซ่บหลายจ้ะ อืม มีบักพร้าวตอนบักพร้าวอยู่ตรงนี้นะ แซ่บจ้าแซ่บหลาย ขอกลม ขอกินเป็นอาหารเช้าแล้วก็แล้วกันจ้า ยังมาท่านยังมาท่านได้กินข้าวเช้าจ้ามาทำงานพอดีครับเค้กมาถึงกะ แกะลองชิม อร่อยมากจ้าให้ไปหนึ่งร้อยคะแนนเต็มเลยนะจ๊ะ อืม อืม ได้รสชาติของมะพร้าวเนื้อเค้ก smooth มันเป็น soft แซ่บจ้าแซ่บหลาย ขออันที่สอง ขอบคุณหลายๆนะจ้าพี่อ้อมหลายจ้าเบิง อันนี้อันไหนว่าดีมาดามเถาก็ว่าดีนะจ๊ะ และพี่อ้อมจะเป็นคนที่เฮ็ดเค้กได้สวยงามเลยกะรสชาติสุดยอดดีจ้ะเพราะว่าปกติยามวันเกิดลูกหรือว่าเทศกาลอีหยังก็จะสั่งเค้กกับพี่อ้อมนะจ๊ะเฮ็ดได้ทุกหน้าตาเลย เฮ็ดเค้กได้สวยงามอีหลีจ้ะ อืม ฉันรักเธอ coconut cupcake ฉันรักเธอมากเลยจ้ะคัพเค้กจ๋า เธออร่อยจนฉันหยุดกินไม่ได้แน่ๆเลยฝากติดตามช่องพี่อ้อม เดไดเดรี่อ้อมกรวันน้ำนะจ๊ะเฮ็ดเค้กแซ่บแซ่บ ฝากทุกคนติดตามช่องพี่สาวน้ำแนเด้อจ้ะเด้อ เอาเล็กกันแล้วกันนะจ๊ะของโปรดมาดามเถาเลยอีกอย่างที่เป็นเค้กมะพร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย โอ้ยทั้งกินทั้งขนลุกแสบหลาย อืมอืมเนาะ โอ้ my god ตีเสือตีเสือ ทำไมคุณต้องเป็นคนกินมุมมามอย่างนี้คะคุณมาดามเฒ่าคะ ขอโทษค่ะดิฉันหิวค่ะ ดิฉันเช็ดที่หลังนะคะ อืม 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 มาดามเฒ่าก็เป็นอยากผู้หญิงอยากเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยดูดีคือหมู่อยู่ได้จ้ะแต่ว่ามันมันบ่ได้แม่จ้ะ มื้อนี้ก็ขอกินไปที่สองอันก่อนเดี๋ยวจะค่อยจะกินอีกกินเบิดมื้อกินกินกิน ทำความสะอาด เดี๋ยวตอนนี้ทำงานอยู่จ้ะร้อยร้อย คันลูกค้ามากก็สิว่าอุ้ยแม่ค้าอีหยังก็สกปรกแท้สิว่าอีกอะ วันนี้ก็ ขอบคุณพี่อ้อมหลายๆเด้อจ้าสำหรับคัพเค้กมะพร้าวแซ่บๆแซ่บๆแซ่บจ้าหน้าตาสวยงามนั่นเด้ ขอบคุณหลายๆจ้าวันนี้ไปแล้วจ้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีจ้า เรับรับ